สวัสดีครับพี่ๆน้องโอเล่ GK นะครับผมวันนี้ก็พามาเดินสวนสาธารณะอำเภอแก่งคอยนะครับผมก็สวยงามนะครับผมเป็นสถานที่ ออกกำลังกายในอำเภอแก่งคอยนะครับผมสวนสาธารณะอำเภอแก่งคอยจะมีสองที่นะครับผม อยู่ไม่ห่างกันนะครับผม นี่ก็คือพระพุทธรูปพระใหญ่นะครับผมเขาเรียกว่าพระใหญ่นะครับผมที่อำเภอแก่งคอยเราเขาเรียกกันเนาะ สวยงามนะครับจะพาเดินรอบๆดูนะครับผมความสวยงามของพระใหญ่ของ อำเภอแก่งคอยนะครับผมที่สร้างไว้ที่สวนสาธารณะนะครับผม เป็น ภาพที่ค่อนข้างจะสวยงามนะครับ มีสถานที่จอดรถด้วยนะครับมีที่ฟิตเนสนี่นี่คือนาฬิกา โบราณนะครับผมนาฬิกาโบราณนะครับดูแสงพระอาทิตย์ไปด้วยนะครับผมดูนาฬิกาโบราณไปด้วยนะครับอาจจะไม่เห็นนะครับผมเพราะพระอาทิตย์ ตรงกล้องของเล่พอดีนะครับผมก็ พามา มาชมมาชมบรรยากาศ สวยๆนะครับผมนาฬิกาโบราณนะครับผมนี่ตรงข้างๆนี้เป็นที่ออกกำลังกายฟิตเนสนะครับผมผู้คนเขาก็ มาออกกำลังกายฟิตเนสกัน ที่ใหญ่ที่สุดในอำเภอเลยนะครับผมตรงนี้นะครับผม ที่ออกกำลังกายฟิตเนสนะครับผมมีคนออกกำลังกายกันเยอะนะครับผมช่วงช่วงเย็นๆนะครับผมจะมีคนเข้ามาออกกำลังกายกัน ค่อนข้างจะ หนาแน่นนะตรงนี้ ก็คล้ายๆกับที่อบต.ของบ้านเล่นะครับผมจะมีคนมาออกกำลังกายเยอะตรงนี้มันจะมีสนามฟุตซอลด้วยนะครับผม แต่ว่าสนามฟุตซอลยังไม่ ปรับปรุงหรือพัฒนา ยังรองบในการพัฒนานะครับผมในการทำสนามฟุตซอล ตรงหลังพระใหญ่นี่นะครับผมมันจะมีสนามฟุตซอลเก่าอยู่นะครับผมแต่ก็ มันก็ผุพังตามอายุ นะครับผม เพราะมันไม่มีเด็กที่มาเล่นนะครับผมก็เลยไม่ได้การดูแลสักเท่าไหร่นะครับผม ก็อีกไม่นานอาจจะเห็นการปรับปรุงใหม่ของสนามฟุตซอลของ อำเภอของเล่ก็ได้นะครับผม มาดูความสวยงามนะดูรอบๆนะครับผมความสวยงามของ ของพระใหญ่นะครับผมนะพระใหญ่นะครับผมนี่คือพระใหญ่ของอำเภอของเล่นะครับผมอยู่ในกลางอำเภอนะครับผมอยู่กลางกลางอำเภอ เล่ผ่านทุกวันนะครับผมไปรับหลานหรือไปส่งหลานไปโรงเรียนนะครับผมจะผ่านตรงนี้ทุกวันนะครับผม จะผ่านพระใหญ่ทุกวันแล้วก็ตรงหน้าพระใหญ่จะมีปลาเผาที่ค่อนข้างจะอร่อยนะครับผม ค่อนข้างที่จะอร่อย ปลาทับทิมเผานะครับผมอร่อยเล่ก็แวะมาซื้อ ค่อนข้างจะบ่อยนะครับผมเพราะว่าเป็น ปลาเผาที่อร่อยตัวก็ไม่แพงนะครับร้อยแปดสิบ สองร้อยอย่างสองร้อยยี่สิบอะไรอย่างนี้ ตัวใหญ่ๆเนี่ยก็สองร้อยกว่าบาทนะครับผม อย่างบ้านเล่ต้องกินสองร้อยกว่าบาทตัวใหญ่นะครับผมก็ตัวเล็กก็ร้อยกว่าบาทก็คงไม่พอกันนะครับผม เนาะก็ดูบรรยากาศสวยๆงามๆไปนะครับผม ที่เล่ได้จัดหา มาให้พี่ๆน้องรับชมนะครับผมสถานที่ สวนสาธารณะที่อำเภอแก่งคอยของเล่นะครับผมวันหลังนี่ก็จะไปถ่ายสถานีรถไฟ ให้พี่น้องรับชมนะครับผมรับชม ว่าสถานีรถไฟ ที่มีประวัติศาสตร์นะครับผมสถานีรถไฟที่อำเภอแก่งคอยมีประวัติศาสตร์นะครับ เล่ก็ไป ไปเล่าให้ฟังว่าประวัติศาสตร์มันเป็นยังไงนะครับผมสถานีรถไฟ อำเภอแก่งคอยนะครับผม ก็ฝากเข้ามาเป็นกำลังใจให้กับเล่ด้วยนะครับผม เล่ก็ไม่มีอะไรมากมายก็ฝาก ไปเป็นกำลังใจดูคลิป ยาวคลิปช็อตให้กับเล่ด้วยนะครับผมเพราะว่าเราก็จะพยายาม ทำให้ดีที่สุดที่จะจะทำได้นะครับผม ขอบคุณ ทุกกำลังใจนะครับผม ดูพระใหญ่กันนะครับผม ดูองค์พระใหญ่มันก็สวยนะครับผมเรียกว่าเป็นเป็น เป็นการที่เราไว้ให้ลูกหลานเราดูเนาะดูแล้วว่า ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรไหมงวดก่อนได้เคยมาถ่ายนะครับผมแต่ยังไม่มีฟิตเนสนะครับผม เดี๋ยวนี้มันมีฟิตเนสแล้วนะครับฟิตเนสแล้วก็แล้วก็เราอยากดูการพัฒนาด้วย ที่จอดรถมันก็ดีขึ้นนะครับผมดีขึ้นมีที่จอดรถนะครับผมมีที่จอดรถ ดีขึ้นมีที่จอดรถมีอะไร การพัฒนาเริ่มมามีมาเรื่อยๆนะครับมีมีมีฟิตเนส แต่ก่อนที่เล่ยังที่เล่มาถ่ายยังไม่มีฟิตเนสตรงนั้นนะครับผมตรงตึกขวามือนะครับผมฟิตเนส ยังไม่มีนะครับผมนี้มาก็เห็นมีฟิตเนสเล่นนะ ชาวบ้านแถวนี้เนี่ยฟิตเนสนะครับผมเนี่ยเราก็จะได้เห็นนะครับผม มีคนมาจอดรถมาพักผ่อนกันค่อนข้างจะจะเยอะนะครับผมเป็นสถานที่พักผ่อนในตัวอำเภอ ถ้าไม่ห่างจากเนี่ยคนในอำเภอเขาก็จะมาวิ่งรอบที่อบต.ของบ้านเล่นะครับผมเพราะว่ามันก็มีสนามกีฬามีสนามฟุตบอลมี ที่เด็กเล่นมันครบครบค่อนข้างจะครบกว่าในในในเทศบาลเพราะว่าสถานที่เราใหญ่นะครับผม เราสามารถสรรหาอุปกรณ์ใน มาทำได้นะครับผมที่ออกกำลังกายเด็ก สนามฟุตบอลเด็กก็มีประมาณสองสนามนะครับผมของอบต.บ้านเล่เนาะแต่นี่ก็ยัง ก็ยังจะกลับเก็บมาภาพมาฝาก วันหลังนะครับผมที่อบต.บ้านเล่นะครับผมนี่ก็ ไม่ได้ถ่ายมานานแล้วนะครับผมก็จะเก็บบรรยากาศ ว่าเขามีการพัฒนาอะไรขึ้นในอบต.บ้านเล่นะครับผมนี่ก็จะเก็บ มาฝาก ไวๆนี้นะครับผมจะเก็บบรรยากาศสวนสาธารณะที่อบต.ของบ้านเล่เนาะ มาฝากนะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามารับ